คุณเคยได้ยินประโยคนี้หรือเปล่าคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีไฟปรารถนาอย่างแรงกล้า ธรรมชาติจะหาทางสร้างเรื่องนั้นให้เกิดขึ้นจริงจนได้ค่ะ เรื่องที่จะเป็นตัวอย่างเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดี เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อนโปเลียน ฮิลล์ แน่นอนค่ะ เขาเห็นลูกชายแรกเกิดของเขา เขาต้องตะลึงจนพูดไม่ออก เนื่องจากว่าลูกของเขาไม่มีหูค่ะ คุณได้ยินไม่ผิดค่ะ เด็กทารกไม่มีหู คุณหมอบอกว่าหลังจากที่ตรวจหูของทารกแล้ว เด็กไม่มีอวัยวะที่บ่งบอกว่าโสตประสาทจะได้ยินเสียงจากโลกภายนอกได้ หมอบอกกับเขาว่า ลูกชายของคุณจะไม่ได้ยินเสียง และจะพูดไม่ได้ เขาจะเป็นคนหูหนวก และก็เป็นใบ้ไปตลอดชีวิต นโปเลียน ฮิลล์เป็นนักเขียนหนังสือเสริมสร้างกำลังใจที่มีชื่อเสียงของอเมริกา ต้นศตวรรษที่ 20 เขาเป็นคนเสริมสร้างกำลังใจให้กับคนอื่น แต่เมื่อเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้น เขากลับต้องการกำลังใจอย่างที่สุด เขาไม่เชื่อว่าการไม่มีหูจะเป็นจุดสิ้นสุดอนาคตของลูกเขา เขาปฏิเสธที่จะเชื่อหมอว่าเด็กหมดหวังแล้วในชาตินี้ เขามีสิทธิ์ที่จะไม่เชื่อหมอ เขาตัดสินใจว่าจะไม่ยอมให้ลูกของเขาหูหนวก ลูกของเขาจะต้องไม่เป็นใบ้โดยเด็ดขาด แล้วเขาก็นึกถึงคำพูดคำพูดหนึ่งค่ะ นั่นก็คือคำที่ครูเก๋ได้บอกคุณไปแล้วตอนแรก ความปรารถนาอย่างแรงกล้า เขาเชื่อว่าถ้าเขามีไฟปรารถนาอย่างแรงกล้า ธรรมชาติจะทำให้มันเกิดขึ้น และมันจะเป็นไปตามทางของมัน ยกตัวอย่างอย่างเช่น สายน้ำเวลาที่มันไหลมาแล้วมันมาเจอก้อนหิน สายน้ำนั้นจะหาทางลัดเลาะทะลุทะลวงจนสามารถไหลต่อไปได้ ต่อให้ธรรมชาติก็ไม่อาจบังคับให้เขายอมรับโชคชะตานี้ได้ เขาบอกกับตัวเองว่าต้องมีสักทางสิ ต้องมีหนทางหนึ่งที่จะทำให้เด็กได้ยินและพูดได้เหมือนคนปกติ และเขาจะต้องหาหนทางนั้นให้เจอ แต่ก่อนอื่น เขาต้องฝังไฟปรารถนาอย่างแรงกล้านี้ไปที่ลูกชายเขาเองด้วย เขาต้องพร่ำบอกกับลูกชายของเขา ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ลูกสามารถก้าวข้ามผ่านความพิการทางกายภาพไปสู่เป้าหมายได้ ถ้าลูกต้องการมันจริงๆ นี่คือคำพูดที่นโปเลียนได้บอกกับลูกชายของเขาค่ะ พ่อกับแม่ตั้งชื่อทารกที่ไม่ครบ 32 ประการนี้ว่า แบล ตั้งแต่เล็ก แบลได้รับการเลี้ยงดูเหมือนกับเด็กทั่วไป เข้าเรียนในโรงเรียนธรรมดา ไม่ใช่โรงเรียนคนหูหนวก ทั้งยังถูกห้ามเรียนภาษามือ เพราะว่าพ่อกับแม่ของแบร์มุ่งมั่นให้แบร์เป็นเด็กปกติให้ได้ แต่การต่อต้านสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ของคนไม่มีหู ก็ห่างไกลจากเรื่องง่ายหลายโยชน์เลยทีเดียว เมื่อถึงวัยที่เด็กทั่วไปเริ่มพูด ลูกของเขาเงียบสนิท ไม่มีวี่แววว่าจะได้ยินอะไรหรือว่าส่งเสียงอะไรออกมาสักคำ ในเมื่อไม่มีหูสำหรับการได้ยิน และเสียงคือรูปแบบของการสั่นสะเทือนอย่างหนึ่ง เขาจึงพูดกับลูกโดยแตะริมฝีปากของเขาที่ศีรษะของลูก พูดง่ายๆ นโปเลียน ฮิลล์เอาริมฝีปากของตัวเอง แตะบริเวณด้านหลังหูของลูก เพื่อส่งคลื่นเสียงที่สั่นสะเทือนตรงถึงหัวของลูก โดยไม่ต้องผ่านหู ทั้งพ่อและแม่รู้สึกประหลาดใจที่พบว่า วิธีการนี้ทารกสามารถได้ยินเสียงอย่างน้อยในระดับหนึ่ง พวกเขาสื่อสารด้วยวิธีนี้อย่างต่อเนื่อง วันแล้ววันเล่า ผู้เป็นพ่อซื้อจานเสียงมาเล่น แล้วก็ให้ลูกฟังเพลง และก็สังเกตเห็นว่าเด็กชอบฟัง โดยงับฟันที่ขอบจานเสียง ภายหลังเขาจึงรู้ว่ามันเป็นหลักการฟังเสียงที่สามารถส่งคลื่นเสียงสู่หูชั้นใน ผ่านกระดูกที่กะโหลกศีรษะ พ่อเขาอ่านนิทานที่แต่งเองให้ลูกฟังเป็นประจำ เป็นนิทานที่ออกแบบมาให้มีคติสอนใจว่า อุปสรรคทางร่างกายไม่ใช่ปมด้อย ปลูกฝังให้มองโลกในแง่ดี ใช้ความเชื่อและความปรารถนาอันแรงกล้านำทาง พ่อของเขาฝังทัศนคติในเชิงบวกให้กับลูกว่า รู้ไหมว่าลูกจะมีข้อได้เปรียบเหนือคนอื่น เช่น ครูจะดูแลลูกเป็นพิเศษกว่าคนอื่น ถ้าลูกโตขึ้นแล้วขายหนังสือพิมพ์ได้เอง ลูกก็จะได้เงินทิปมากกว่าเด็กทั่วไป เพราะใครๆก็ชอบคนที่เขาสู้ชีวิต นั่นอาจจะเป็นการปลูกฝังการมองโลกในแง่ดีอย่างนี้เอง ตั้งแต่เด็กๆ แบลไม่เคยงอแง ต่างจากพี่ชายของเขาที่เมื่ออยากได้อะไร ก็นอนเกลือกกลิ้งบนพื้น ถีบเท้ากลางอากาศเรียกร้องความสนใจเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมา แต่ว่าแบลพึ่งพาตนเองเสมอ เขาไม่เคยคิดเลยว่าเขาเป็นคนพิการ เพราะว่าพ่อกับแม่ไม่เคยเลี้ยงเขาให้เหมือนเด็กพิการเลย ด้วยวิธีการนี้ ความสามารถในการได้ยินของแบลด้วยวิธีนี้พัฒนาขึ้นอย่างเป็นลำดับ ในยามปกติเขาได้ยินเสียงคนอื่นพูด ยกเว้นตอนตะโกนใกล้ๆ เมื่ออายุ7 ขวบ แบลขออนุญาตพ่อไปขายหนังสือพิมพ์เหมือนกับเด็กคนอื่นๆ แต่แม่ไม่อนุญาต โดยให้เหตุผลว่ามันเป็นเรื่องที่อันตรายมากสำหรับเด็กเล็กที่เดินเพ่นพ่านตามถนนโดยไม่ได้ยินเสียงอะไร บ่ายวันหนึ่งเมื่อพ่อกับแม่ไม่อยู่ ทิ้งเขาไว้กับคนใช้ เด็กชายได้ปีนออกทางหน้าต่างของครัวจากบ้าน เขายืมเงิน6 เซนจากเพื่อนบ้าน แล้วก็ซื้อหนังสือพิมพ์ไปขาย นำกำไรไม่กี่เซนที่ได้ไปลงทุนเพื่อจะซื้อหนังสือพิมพ์แล้วก็ไปขายอีกรอบ เขาทำเช่นนี้อยู่หลายรอบตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น หลังจากคืนนั้นเงิน6 เซนที่เขาได้ยืมเพื่อนบ้านไป เขาได้กำไรเป็น42 เซน ค่ำนั้นแบร์กลับมาที่บ้าน นอนหลับ มือยังกำเงินที่ได้จากการขายหนังสือพิมพ์อยู่เลย แม่ของเขาเข้ามาเห็น แม่ร้องไห้เมื่อรู้ความจริงว่า ลูกชายกล้าออกไปสู้โลกภายนอกด้วยตัวเองแล้ว น้ำตาของแม่ไม่ได้หมายความว่าจะโกรธที่ลูกหนีออกไปจากบ้านแบบนั้น แต่แม่รู้สึกตื้นตันใจที่ในที่สุด สิ่งที่แม่เฝ้าพยายามว่าลูกจะช่วยเหลือตัวเองได้ สามารถเผชิญโลกได้ทำให้แม่รู้สึกหมดห่วง ตื้นตันใจ แล้วก็เห็นเงินที่ลูกกำอยู่ในมือทำให้ยิ่งร้องไห้และน้ำตาไหลออกมานั่นเองค่ะ ลูกของเขาไม่เคยคิดว่าเขาเป็นคนพิการเลย การปลูกฝังให้เด็กไม่รู้ตัวว่าตัวเองพิการทำให้เด็กเป็นคนกล้า มีความมุ่งมั่น พึ่งพาตนเองได้ เป็นคุณสมบัติที่จะติดตัวเขาไปตลอดชีวิต แบร์มิได้ผ่านการดูแลอย่างคนใบ้ คนหูหนวกอย่างที่หมอฟันธง แต่ผ่านการฝึกฝนจากการฟังแบบเฉพาะตัว การผ่าตัดครั้งหนึ่ง การใช้เครื่องมือช่วยฟัง และความปรารถนาอย่างแรงกล้า แบร์พัฒนาทักษะเฉพาะตัวจนสามารถได้ยิน และก็พูดได้เกือบเหมือนคนปกติ แบร์เรียนจนจบมหาวิทยาลัย ทำงานเช่นคนปกติ และประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างที่สุด เป็นยังไงล่ะคะ ถ้าเกิดว่าแบร์เชื่อตั้งแต่ตอนที่หมอบอกว่า เด็กคนนี้จะพูดไม่ได้ เด็กคนนี้จะหูหนวกไปตลอดชีวิต ก็คงจะไม่มีทางเกิดเรื่องนี้ขึ้น จะว่าไปก็ไม่ใช่แบร์เชื่อหรอกนะคะ เพราะตอนนั้นเขายังเป็นเด็กทารก เขายังไม่รู้เรื่องอะไร ต้องชื่นชมนโปเลียน ฮิลล์ที่เป็นพ่อ และก็ชื่นชมคุณแม่ของเขาด้วย ที่ทำให้ลูกไม่เป็นเด็กพิการ และมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าว่าลูกของตัวเองจะเป็นคนปกตินั่นเองค่ะ อาทิตย์สุดท้ายในมหาวิทยาลัย แบลได้รับอุปกรณ์ทดลองการฟังแบบใหม่จากบริษัทแห่งหนึ่ง และการได้ยินดีมากเลย เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เขาสัมผัสเสียงต่างๆใกล้เคียงคนปกติ ได้ยินเสียงที่คนส่วนใหญ่คิดว่าเป็นเรื่องธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นเสียงวิทยุ เสียงรถ เสียงนกร้อง ทันใดนั้นแบลก็อยากจะอุทิศชีวิตที่เหลือของเขา ช่วยเหลือคนพิการทางด้านหูหรือพิการด้านการได้ยิน โดยใช้ประสบการณ์ของเขาเอง เสนอโครงการให้บริษัทผลิตอุปกรณ์ช่วยคนหูหนวก และก็ได้ทำงานที่นั่นทันที ชีวิตของแบลไม่มีทางเป็นอย่างที่เขาจะเป็นอยู่ในทุกวันนี้ได้ ถ้าเขาไม่ได้รับการปลูกฝังทัศนคติที่จะสู้ และถ้าหากพ่อแม่ของเขาเชื่อคำตัดสินของหมอ ยอมแพ้ตั้งแต่วันแรก เพราะโดยหลักวิชาเขาไม่มีทางเลยที่จะได้ยิน เพราะเขาไม่มีหู มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ตรงกันข้ามสิ่งที่พ่อแม่เขาทำคือ สร้างความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะเห็นเขาเป็นคนปกติ มันฝืนธรรมชาติ แต่มันฝังทัศนคติที่ดีในหัวของเด็ก และทัศนคติที่ดี มันช่วยให้เขาก้าวข้ามผ่านอุปสรรคทางกายภาพไปได้อย่างไม่น่าเชื่อ เขาเคยนึกเล่นๆว่า ถ้าหากพ่อกับแม่ยอมแพ้ตั้งแต่วันแรกที่เห็นสภาพของเขา เขาย่อมกลายเป็นคนหูหนวก และเขาย่อมเป็นใบ้โดยไม่ต้องสงสัยตลอดชีวิต เขาจะเป็นคนที่รู้สึกว่าตนเองไร้ค่า ถ้าเด็กที่ไม่มีหูคนหนึ่งสามารถก้าวข้ามผ่านพ้นอุปสรรคทางกายได้อย่างเช่นแบลแล้วก็ ยังมีเด็กพิการอีกมากมาย ที่ไร้ความสามารถ และไม่กล้าที่จะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคส่วนตัวได้ จริงๆแล้วถ้าพวกเขาต้องการที่จะผ่านมันจริงๆ มันมีตัวอย่างมากมายนับไม่ถ้วน คนตาบอดปีนเขาเอเวอเรสต์ คนพิการเล่นกีฬา คนไร้แขนเล่นเปียโนและวาดรูป และยังมีอื่นๆอีกมากมายตัวอย่างตามที่คุณเห็นในสังคม ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้เป็นตัวอย่างพลังของไฟปรารถนาอย่างแรงกล้า ราวกับว่าธรรมชาติสร้างขึ้นมาเพื่อชดเชยให้ความไม่ปกติ ขอเพียงรักษาไฟนั้นไม่ให้มันดับ คนที่มีอวัยวะไม่สมประกอบก็สามารถเดินได้ไกลกว่าคนมีอวัยวะ ที่ไม่สามารถที่จะคิดในเรื่องแบบนี้ได้ซะด้วยซ้ำ แน่นอนค่ะ ไฟปรารถนาอย่างแรงกล้านี้อาจไม่ได้ส่งผล 100% ในทุกกรณี แต่มันก็ไม่จบด้วย 0% อย่างแน่นอน อย่างน้อยในที่สุด ใครคนนั้นก็ไม่ดูถูกตัวเอง และมันก็คือคุณสมบัติ แม้ว่าร่างกายสมบูรณ์จำนวนมากของคนทั่วไป ไม่มีอะไรน่าหดหู่ไปกว่า การที่เห็นคนปกติทำตัวเป็นคนพิการ บางคนมีอวัยวะครบ 32 ประการ แต่ก็ไม่เคยทำอะไรช่วยพ่อแม่ ไม่เคยดูแลตัวเอง ไม่เคยเลยแม้แต่จะทำให้ตัวเองเป็นคนมีประโยชน์ ถ้าแบบนั้นทำตัวแย่กว่าคนพิการซะอีกนะคะ พ่อแม่จำนวนมากในการเลี้ยงดูลูกให้เป็นคนพิการโดยที่ไม่รู้ตัว ปลูกฝังความคิดให้เด็กต้องพึ่งพาคนอื่นไปตลอดชีวิต กลายเป็นเด็กที่ไม่รู้จักโต ความไม่สมประกอบทางกายภาพเป็นสิ่งที่เราเลือกไม่ได้ ขนาดสมองและหน้าตาเราก็เลือกไม่ได้ แต่สิ่งที่เลือกได้ก็คือความคิดของเราทัศนคติของเรา การที่เรามีทัศนคติที่ดี มีความคิดที่ดี เราจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ และที่สำคัญเราต้องมีความเชื่อที่เป็นไฟปรารถนาอย่างแรงกล้า ว่าไม่ว่าเราจะเจอปัญหาหรืออุปสรรคอะไร เราจะสามารถผ่านไปได้ด้วยดี และเราจะทำสิ่งนั้นได้อย่างแน่นอนค่ะ ครูเก๋รู้สึกโชคดีที่ได้อ่านเรื่องนี้ แล้วก็ได้นำมาฝากทุกๆคน จริงๆแล้วเรื่องราวเหล่านี้จะอยู่ในหนังสือที่มีชื่อว่า Think and Grow Rich ของนโปเลียน ฮิลล์นะคะ หรือหนังสือภาษาไทยเล่มนี้ชื่อว่าคิดแล้วรวย ถ้าคุณอยากได้หนังสือเล่มนี้ หาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบและติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชัน สวัสดีค่ะ